อ้าวน้องตองไปรดน้ำอะไรแต่เช้าจังเลย น้องตองรดอะไร
อ๋อเรารดน้ำต้นสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่าไม่ได้ยินเสียง
เรารดน้ำต้นไม้ต้นสตรอเบอรี่
อ่ารด รดเปียกหรือยัง
เสร็จแล้วชุ่มฉ่ำหมดแล้ว
ต้อง ต้องเอาอีกนะให้มันชุ่มๆนานๆสองวันแล้วก็รดครั้งหนึ่ง สองวันแล้วก็รดครั้งหนึ่ง
ว่าแล้วว่าเดี๋ยวมันก็แห้ง
เออเดี๋ยวเรา ล้างหน้าหรือยัง
ล้างแล้ว
เออล้างหน้าแล้วก็เราก็เตรียมกินข้าวทีนี้ เตรียมตัวกินข้าว
เดี๋ยวน้องตองก็หากินข้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าไปแล้วก็เตรียมตัวกินข้าว กับข้าวน้องตองก็วันนี้ก็จะมาดูอะไรนะครับ โอ้โหต้มไข่เหมือนเดิมครับไข่สี่ฟองนะครับสี่ ครับนี่ก็ไม่ได้เอ่อ หาอยู่หากินแล้วนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า ลุงหว่างก็ทำงานนะครับ นี่ก็ เราก็ซื้อกินนะครับไข่ ไข่นี่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เอฟ ซี ไข่นี่ก็ เอามาจากจำปาดงนะครับ เอฟ ซี ก็ต้มไข่นะครับ ครับนี่ก็กินข้าวกับไข่นี่แหละครับ เอฟ ซี ถ้าซื้อบ่อยๆก็หมดตังค์นะครับหาไม่ทันครับ เอฟ ซี เพราะว่าอ่าอันอยู่อันกินนะครับทุกวันนี้มันหายากนะครับน้ำก็แห้งปลาก็ไม่ค่อยมี นะครับเราต้องเอ่อถ้ามีบ่อปลาเราก็จะเลี้ยงปลา เอาไว้กินนะครับ เอฟ ซี อ่าน้องตองก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยอ่ารดน้ำต้นไม้ต้นไม้เรียบร้อย แล้วก็ กินข้าวนะทีนี้ น้องตองกินข้าวกับอะไรรู้ไหม
กินข้าวกับตำมะหมูแล้วก็ ต้มไข่
เออกินข้าววันนี้อาหารอร่อยอยู่บ่ เหมือนเดิม
เริ่ม
<laughs> เออก็ก็อดใจกินไปก่อนกินไปแบบ เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน นะเราก็ต้องมีอะไรก็กินมีเกลือมีแจ่วก็กินไปตามภาษาเรานี่ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ต้มไข่หมาดๆใหม่ๆอยู่นะครับแล้วก็นึ่งผักของลุงหว่าง
ไข่เหลวเป๋วเลย
นะครับ
พ่อต้มไข่ไม่ค่อยสุกนะ
เออก็พ่อชอบแบบนี้พ่อไม่เอาสุกเท่าไหร่ แล้วก็มันยังสุกอยู่แบบนี้ถ้ามันอร่อย พ่อชอบแบบนี้ เนาะ เออ ก็พ่อชอบ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
เออพูดดังๆหน่อย เอฟ ซี ไม่ได้ยินนะ อืมเอาใหม่ เออชวนใหม่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
เออ เออพูดให้ดังหน่อยนะพ่อก็ อืมพ่อเฒ่าแล้วหูหูก็เฒ่าแล้วนะ หูพ่อก็เฒ่าแล้วไม่ค่อยได้ยิน <laughs> เอากินกิน ครับนี่ก็น้องตองก็กินข้าวนะครับ เอฟ ซี กินเพื่ออยู่เนาะ น้องตอง เออกินแค่เรา ได้เอาเลี้ยงท้องนี่แหละ เออไม่ต้องอาหารเลิศหรูแหละมีไข่ต้มนี่ก็ดีแล้ว แต่ก่อนนะพ่อนะม่องม่องเกลือม่องแจ่วนะกินข้าวนะ อาหารก็เยอะอยู่แต่ว่า เออแต่ว่าพ่อชอบ
แต่ก่อนน้ำมัน
กินแบบสบายสบายหน่อย
แต่ก่อนน้ำมันจนเหรอ
แต่ก่อนจนแค่เงินแต่ทุกวันนี้ก็จนทุกอย่าง <laughs> จนทุกอย่าง ของอยู่ของกินก็ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องพยายาม สู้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  น้องตองก็กินข้าวอยู่นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวระหว่างกินทีหลังนะครับ เอฟ ซี น้องตองก็ ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็ ฝึกฟ้อนด้วยเด้อฝึกฟ้อนฝึกรำเดี๋ยวก็จะได้ไปรำแล้วนะ
วันไหน
นั่นแหละพ่อ พ่อพ่อก็ทำภารกิจของพ่ออยู่เดี๋ยวพ่อก็จะไป วัดนู่นนะวันนี้
วัดไหน
วัดบ้านมะนาวนู่น
ไกลไหม
ไกล สามสิบกิโล ครับอ้าวคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่กรุณาเมตตาลุงหว่างน้องตองมาตลอดนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ ลุงหว่างก็มีแต่คำขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกๆคนนะครับที่ ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่าทุกอย่างนะครับที่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับได้ กรุณาเมตตาลุงหว่างน้องตองตลอดมานะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็เข้านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย